โอเคจ้า มาเริ่มกันที่ของที่เรามีน้อยที่สุดในนี้นะคะ ก็คือ Post-it แล้วก็สติกเกอร์อะไรต่างๆ ที่จริงสติกเกอร์เรามีเยอะอยู่นะ แต่ว่าเอาไปติดอันนู้นอันนี้หมดแล้วนะคะนะ มีอยู่แค่นี้เอง เพราะว่าเราเป็นคนที่เวลาเขียนเวลาจดอะไรเนี่ย เราชอบขีดขีดเขียนเขียนตกแต่งเอามากกว่า ไม่ค่อยได้ซื้อ Post-it ไปแปะไปติดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ซื้อจากร้าน100 เยนนะคะ เป็นรูปน้องหมาชิบะ อันนี้เป็นนก นกใช่ไหมเออนกแหละนะ อันนี้ก็เป็นเนี่ย Post-it สีๆธรรมดานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวใจ อย่างต่อไปที่เรามีน้อยมากๆนะคะ ก็คือในหมวดของดินสอนั่นเอง ดินสอแท่งสีเขียว อันนี้ของ Master Art นะคะ เราซื้อตั้งแต่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นแรกๆนะคะ กี่ปีมาแล้วประมาณ 2 ปีกว่า 2 ปี 3 ปีที่แล้วนะคะ ไส้มันใหญ่ดีนะคะ อันนี้ Made in Japan นะคะ ซื้อคู่กันกับไส้ดินสออันนี้ขนาด 1.3 นะคะ 2B ของยี่ห้อ Campus นะคะ มาด้วยกันเวลาเขียนก็กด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 อย่างนี้ เวลานั้นก็เก็บ ไส้มันใหญ่สะดวกนะคะ แล้วก็สีดำคมชัดมากเป็น 2B ที่คมชัดดีนะคะ เราชอบเนาะ อันนี้เป็นของยี่ห้อยูนิ 4B อันนี้เราซื้อมาสเก็ตมั้งตอนนั้น นึกอยากจะวาดรูปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของ Elephant นะคะ อันนี้ซื้อที่ฟิวเจอร์จำได้ ซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่เลยนะ แต่ว่าตอนนี้แจกคนอื่นไปหมดแล้วนะคะ <laughs> กับตัวเองเหลือแท่งเดียว ต่อไปนะคะมาที่หมวดไฮไลท์นะคะ เราจะพูดกันอย่างรวดเร็วนะคะ ไฮไลท์นี่ค่ะ ภูมิใจนำเหนออีกแล้วอันนี้ ทุกคนน่าจะรู้จักยี่ห้อนี้เนาะ Stabilo นะคะ อันนี้เป็น Stabilo Boss Original นะคะ ซื้อตั้งแต่อยู่อิสราเอลทุกคน ฉันภูมิใจมาก 8 ปีมาแล้วอะ8 ปีจะ 9 ปีแล้วมั้ง ใกล้จะ 10 ปีแล้วทุกคน อะไรก็ยังเข้มชัดเหมือนเดิมนะคะ สมัยนั้นอะมันยังไม่ค่อยมีสีพาสเทลหรือว่าสี soft ๆอะมันก็จะมีแต่ไฮไลท์สีแป๊ดๆอย่างนี้ แต่ว่ามันใช้ดีมากแล้วก็ใช้นานไม่แห้งเลยจนถึงทุกวันนี้น้องก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะคะ เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันอ้วนด้วยแหละมั้ง เวลาขีดมันก็ปื๊ดนะคะ สะใจดีเราชอบทุกวันนี้ก็ยังใช้นะคะ เนี่ยหลักฐานนะคะ เราเขียนชื่อเราสมัย 8 ปีที่แล้วทุกคนเบนจามาศนะคะทามารีนทามารีนนี่คือชื่อฟาร์มตอนที่เราไปฝึกงานนะคะ ตอนที่เราเรียนเนี่ย แล้วก็ไทยแลนด์นะคะ เราเป็นนักศึกษาไทย <laughs> ก็เลยเขียนไว้กลัวหายดีมากๆค่ะอันนี้ ต่อไปนะคะมาถึงไฮไลท์ อันนี้ก็ซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ซื้อจากร้าน100 เยนนะคะ2สี2แท่งแบบนี้เขาจะขายคู่กันนะคะ100 เยน อันนี้เราไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะ แต่ว่ามันเป็น brush ฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็น marker เปิดยากนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นหัว brush ฝั่งนี้ แต่สีมันไม่ค่อยเข้มหรอก มันก็ตามราคานั่นแหละทุกคน100 เยน เราก็ลองซื้อมานะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัวแบบ marker แบบนี้นะคะ อันนี้ทุกคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะไฮไลท์สุดฮิตจากยี่ห้อ Zebra นะคะ รุ่น Mildliner เนาะ3ไม่ใช่3สี5สีพาสเทล5สีซื้อมาซื้อที่ญี่ปุ่นนี่แหละ แต่ที่ไทยก็มีขายอันเนี้ยมีขายทั่วไปเลยนะ สีมันก็อ่อนดีนะทุกคน มีแค่สีนี้เราก็ว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะทุกคนชอบค่ะ โอเคไฮไลท์หมดไปแล้วนะคะ มาในส่วนของปากกาจดกันบ้างนะคะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากทุกคน อันนี้ฉันสั่งซื้อมาจากที่ไทยแลนด์นะคะ <laughs> เพราะว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีขายงงมาก ทั้งๆที่เขาบอกว่าผลิตในญี่ปุ่น แต่ว่าญี่ปุ่นไม่มี อันนี้ก็คือควอนตัมนะคะ รุ่นไดชิ Color Gel นะคะ ดีมากทุกคน ชื่อรุ่นเต็มๆมันคือควอนตัมดอลลี่นะคะ นั่นแหละสักอย่างนะคะ เห็นเขารีวิวกันไง ก็เลยซื้อตามรีวิวก็เลยแบบเฮ้ยจัดมาเลยจ้ะ ขาดไปสีเดียวก็คือสีม่วง เพราะว่าเราไม่ชอบนะคะ <laughs> ก็เลยไม่สั่งมา แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยสั่งมาอย่างละ2อย่างละ2นะคะ แต่ว่าพิเศษหน่อยก็คือสีนี้นะคะ สี turquoise เนี่ย4แท่งนะคะ <laughs> สีอื่นเนี่ยอย่างละ2แต่ว่า turquoise เนี่ย4แท่ง เพราะว่าเราซื้อมาใช้เป็นสีหลักในการจดในการเขียนนะคะ ก็เลย ชอบนะคะ เขียนดีมาก เขียนลื่นมาก แล้วก็สีสดทุกอันเลยนะคะ โดยเฉพาะสี turquoise นี่แหละ หมึกเข้มชัดนะคะ แล้วมันก็กันน้ำด้วย เลิศมาก ชอบมากนะคะ ต่อไปนะคะ มาถึงปากกาใช้จดอันที่2นะคะ กลุ่มที่2ก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นของยูนินะคะ Jetstream นะคะ Uni Jetstream อันนี้ก็เส้นเล็กนะคะ เป็นปากกาน้ำเงินนะคะ แต่ว่าเราซื้อมา2สี นี้เราซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ เขียนดีนะ อันนี้เป็นเส้น 0.5 ที่ไม่ใช่หมึกซึมอ่ะมันเป็นเส้นปากกาที่แบบเป็นปากกาปกตินะคะ เขียนดีนะคะ เขียนลื่นดี ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ชอบปากกาที่มันแบบเนี่ยกดอย่างเงี้ย ไม่ชอบปากกาอะไรที่ต้องมาเปิด เราไม่ชอบนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ทันการนะคะ <laughs> ก็เลยชอบอะไรที่แบบเป็นปากกากดๆแบบนี้มากกว่านะคะ ต่อไปนะคะ ปากกาเขียนจดที่เราใช้นะคะ อันนี้เป็นปากกาน้ำเงินเนาะ เป็นของ Zebra นะคะ ซาราสะนะ 0.5 อันนี้จะมีความเป็นเจลนิดนึงนะคะ เป็นหมึกเจลนะคะ ก็อันนี้เขียนลื่นมากนะคะ ทุกคน เขียนลื่นพอๆกับตัวควอนตัมตัวเมื่อกี้นะคะ เขียนดีมากนะคะ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันซื้อมา2แท่งเนาะ แล้วก็เป็นปากกาเจลอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เขียนจดเท่าไหร่ Zebra เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Zebra Sarasa Clip นะคะ นี่ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เขียนลื่นขนาดนั้นนะคะ ถ้าเทียบกันกับตัว Zebra ตัวนี้นะคะ เป็นปากกาน้ำเงินปากกาเจลที่เราใช้เขียนจดเนี่ย อันนี้เขียนลื่นกว่ามากนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าข้อเสียของมันคือมันไม่ค่อยเขียนลื่น มันไม่เหมาะกับการเอามาเขียนจดเท่าไหร่ คือเราเนี่ยชอบเอามาวาดรูปมากกว่า วาดรูปตกแต่งเวลาเขียนโน้ตเขียนสรุปอะไรอย่างเงี้ย ทำเส้นตีกรอบใส่กรอบให้มันเป็นเส้นคั่นสายตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะใช้อันนี้เพราะว่ามันเป็นปากกาเจลด้วยแหละ แล้วก็สีมันก็สด แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันเขียนไม่ค่อยลื่นเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นปากกาเจลเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นปากกาที่ เส้นหนานะคะ เราชอบเอามาวาดรูปนะคะ เอาวาดรูปลายเส้นอันนู้นอันนี้เราชอบใช้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Pentel นะคะ รุ่น Energel Liquid Gel Ink นะคะ ซื้อมา 2 ขนาดเลยทั้ง 0.7 แล้วก็ 1.0 นะคะ เราชอบเอามาเขียนหัวข้อนะคะ 0.7 เนี่ย เขียนหัวข้อมันใหญ่สะใจ แล้วก็อันนี้ก็จะแบบสะใจเข้าไปอีกนะคะ 2 แท่งนี้เนี่ยเราชอบเอามาเขียนหัวข้อนะคะ แล้วก็วาดรูปนะคะ เพราะว่าเส้นมันใหญ่สะใจ แล้วก็ดำเข้มดีมากๆนะคะ ชอบมากเลยนะคะ อันนี้แท่งละประมาณเท่าไหร่นะจำไม่ได้ประมาณ100กว่าเยนมั้ง ชอบค่ะตัวนี้ เขียนดำสะใจดี มาในหมวดหมู่ของสีตกแต่งกันบ้างนะคะ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ Supertips นั่นเองค่ะ อันนี้เป็น Crayola นะคะ Supertips ในตำนานนะคะ <laughs> ใครๆก็ต้องมีนะคะ Supertips เราก็ชอบนะคะ ชอบเอามาวาดรูประบายสีตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นวาดรูปเล่นหรือว่าเอามาทำวาดรูปในสรุป เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบไฮไลท์ในสมุดมากเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะใช้ Supertips เนี่ยขีดเป็นเน้นข้อความเป็นเส้นนะคะ ข้างใต้ว่าให้มาอ่านตรงนี้นะทำเป็นกรอบอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบไฮไลท์เท่าไหร่รู้สึกว่ามันต้องเอาไปทับกับตัวหนังสือเราอะเพราะว่าเราเป็นคนที่เขียนหนังสืออ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ยิ่งเอาไฮไลท์ไปเน้นมันรู้สึกว่ามันยิ่งแบบมันดูแบบเฮ้ยมันไม่น่าดูเท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็เลยชอบแบบทำเป็นกรอบอะไรอย่างนี้มากกว่า ก็เลยจะใช้บ่อยนะคะสำหรับ Supertips นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นปากกาที่ไม่ได้ใช้เลยนะคะ <laughs> ตัวนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้ใช้เลยจริงๆ เพราะว่ามันเขียนไม่ดี แล้วก็เราซื้อที่ร้าน100 เยนนั่นแหละ คุณภาพมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน มันฝืดมากนะคะ มันเขียนฝืดมาก ฝืดมากถึงมากที่สุดทุกคน มันเขียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สีมันชัดอยู่นะ แต่ว่าแค่มันเขียนฝืด ด้วยความที่มันเป็นอาจจะเป็นหัวแบบนี้ด้วยมั้ง เราไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นที่ราคามันถูกมาก แล้วก็ได้หลายสีมากนะคะ 30 บาทได้หลายสีเหลือเกินนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ก็เลยแบบซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้นะคะ อันเนี้ยเราซื้อมาไม่ได้จะเอามาใช้นะ แต่ว่าซื้อสนองความต้องการของตัวเองนะคะ เพราะว่าไปเดินร้าน100 เยนแล้วมันสะดุดตานะคะ ก็เลยอยากซื้อมา เพราะว่าตอนเด็กเอาตรงๆ เราไม่มีปัญญาซื้อหรอก เราเป็นลูกแบบชาวนาชาวไร่นะคะ เป็นลูกเกษตรกรนะคะ ตอนโตเนี่ยก็เลยแบบเฮ้ยตอนเด็กไม่ได้ซื้อซื้อตอนโตก็ได้วะ <laughs> เป็นปากกาเมจิกธรรมดาเลย 30 บาทนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 30 เนี่ยแบบเนี้ยทุกคนต้องเคยใช้หรือเปล่าตอนเด็กอะเอาไว้ระบายสีแบบสมุดภาพระบายสีอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยค่ะตัวนี้เป็นปากกาเมจิกธรรมดาธรรมดา
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย